สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยไทยเจ็ดสีครับประจำวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้านะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับเปิดหัวในการครับมินโฮโชติบางแสนครับพบกับแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์คู่ที่สองครับตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่ครับพบกับรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่ม ที เอ็น มวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์คู่ที่สามครับคู่รองครับเป็กปตททองทวีครับพบกับน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์และคู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับทีเดชช้างนครศรีครับพบกับเพชรสยามจอพัทยาพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพักยกสองสี่ครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับสนใจก็สามารถ add ไปสอบถามกันก็ได้นะครับที่ แอท พี วาย สองสี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้านะครับตามด้วย พี วาย สองสี่ นะครับก็ขอฝากก็ด้วยครับสำหรับพักยกยี่สิบสี่นะครับแต่พอแล้วครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งครับเปิดหัวรายการครับเป็นมินโฮโชติบางแสนครับพบกับแสงทองน้อยแสงทองคาแก๊สพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับมุมแดงครับมินโฮโชติบางแสนครับตอนนี้ก็เป็นลูกครึ่งไทยเกาหลีเลยนะครับสำหรับเจ้ามินโฮนะครับชื่อเดิมๆก็คือเจ้าเพชรพยัคฆ์เสือเก้ามวยไทยนะครับก็เป็นมวยบู๊มวยเปิดเกมมวยขวาครับเป็นมวย fighter นะครับเดินเตะเดินต่อยอาวุธหนักหน่วงรุนแรงนะครับเปิดเกมเดินได้ห้ายกนะครับหัวจิตหัวใจนี่ถือว่าดีมาก ก็ย้ายศึกมาชกเกียรติเพชรนะครับก็เปลี่ยนชื่อใหม่สีเสื้อใหม่นะครับอยู่ในทีมงานโชติบางแสนนะครับความเป็นมวยนี่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าได้ลูกเดินได้ลูกขยันเปิดเกมนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเสือเก้ามวยไทยจังหวัดปทุมธานีนะครับสำหรับทางของเจ้ามินโฮนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นแสงทองน้อยแสงทองคาแก๊สครับตัวนี้ก็ประเภทสูงยาวนะครับประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอกครับอาวุธหนักแรงเช่นกันนะครับในก็มีขวางดันแทงสู้นะครับมีนอกมีในนะครับไม่มีเกียร์ถอยนะสำหรับทางของแสงทองน้อยนะครับมวยคู่นี้ก็ประเภทขาแลกขาลุยด้วยกันทั้งคู่นะขวาเจอขวาเลยน่าจะแลกกันเดือดนะครับก็เป็นดาวรุ่งนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์เท่ากันนะครับมวยคู่นี้ก็ออกชอบไปที่มินโฮโชติบางแสนก่อนนะครับตัวอาจจะเล็กกว่านะแต่ว่าที่ต่อที่โดนต่อโดนครับผมว่าลูกทรหดครับหัวจิตหัวใจท้ายๆเนี่ยผมว่าเจ้ามินโฮครับท้ายๆเขาจะมั่นคงกว่านะครับแล้วก็อยู่ในทีมงานของโชติบางแสนนะครับเสียงเชียร์บรรยากาศในเวทีนี่ดีกว่าแน่นอนนะครับดูว่าสภาพร่างกายน่าจะเริ่มเข้าที่แล้วนะครับชอบมินโฮโชติบางแสนครับดูว่าท้ายๆการระยะดีกว่านะครับหน้าเสือในเวทีดีกว่าครับวันนี้จะเอาชนะแสงทองน้อยแสงทองคาแกแจ้งเกิดได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับส่วนตัวออกชอบมินโฮโชติบางแสนนะครับ คู่ที่สองครับเป็นตะวันฉายวีเคเขาใหญ่ครับพบกับลุงเรืองเล็กนุ่มนิ่ม ที เอ็น พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับมาดูมุมแดงครับตะวันฉายวีเคเขาใหญ่ครับหรือว่าเจ้าตะวันฉายบูมเด็กเซียนครับตัวนี้ก็ประเภทฝีมือนะครับมวยขวานะครับสำหรับตะวันฉายนะแต่ว่าซ้ายหน้านี่ออกได้แม่นได้ดีนะครับจังหวะสองดีครับดักเตะดักแทงในก็มีขวางแทงสู้นะครับหมัดสวนศอกสวนแรงครับหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยดีเลยนะครับซ้อมที่ค่ายมวยศิลักษ์มวยไทยจังหวัดอุดรธานีนะครับล่าสุดนี้ถือว่าแจ้งเกิดไว้สวยนะสำหรับทางของตะวันฉายนะครับ ส่วนคู่ชกนี่เป็นลุงเรืองเล็กนุ่มนิ่ม ที เอ็น ครับก็อยู่ในทีมงานของเจนุ่มนิ่ม ที เอ็น มวยไทยนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าดวงค่ายนี่กำลังมาแรงมากนะสำหรับ ที เอ็น มวยไทยนะครับก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงครับสำหรับทางด้านของลุงเรืองเล็กนะครับประเภทเตะขาต่อยหมัดฟันศอกมีลุ้นนับน็อกนะครับไฟล่าสุดนี่ชนะเจ้าท็อปกันเกียรติทรงฤทธิ์มาได้นะโชว์ฟอร์มไว้สวยเลยนะครับไฟล่าสุดก็ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยด้วยกันทั้งคู่นะสำหรับมวยคู่นี้นะครับคู่นี้ก็ขวาเจอขวานะประเภทจังหวะฝีมือจัดจ้านครับหลักเหลี่ยม ไอ คิว มวยครับแน่นอนครับอยู่ที่เจ้าตะวันฉายนะครับประเภทเตะขาต่อยหมัดมีลุ้นนับน็อกครับอยู่ที่ฐานะของลูกเหลืองเล็กนะครับก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เท่ากันนะครับมวยคนละทรงเลยนะครับมวยคู่นี้ก็ออกชอบไปที่ตะวันฉายวีเคเขาใหญ่ครับจังหวะฝีมือทรงมวยทางมวยดูได้เปรียบนะครับตั้งรับรอดักรอสวนนะครับล่าสุดชกกับเจ้าไม้สังเงินเป็นมวยอาวุธหนักแรงนะดูว่าไม่แพ้มวยทรงนี้นะครับวันนี้ดูว่าลุงเหลืองเล็กนี่ต้องเปิดเกมเข้าหานะครับมาชิงฝีมือวงนอกนี่ดูว่าเสียเปรียบเจ้าตะวันฉายนะครับต้องลุ้นนับลุ้นน็อกอย่างเดียวนะครับวันนี้ถ้าไม่นับไม่น็อกเนี่ยผมดูว่าตามเหลือแน่นอนนะครับชอบตะวันฉายพีเคเขาใหญ่นะดูผิวกว่านะครับตั้งรับรอดักรอสวนครับวันนี้จะเอาชนะลุงเหลืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการครับออกชอบไปที่ตะวันฉายบีเคเขาใหญ่ก่อนนะครับ คู่ที่สามครับเป็นคู่รองครับเป็นเป็กบทททองทวีครับพบกับน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับมุมแดงครับเป็นเป็กบทททองทวีครับเสือตัวที่ยี่สิบสามครับเป็กนี่ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่ามวยซ้ายครับประเภทเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับวงในควักคอล็อกลัดมัดตีนะในนี่เหนียวแน่นเลยนะครับหมัดหนักศอกแรงครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสมนึกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ก็มีโอกาสวัดชั้นรุ่นพี่ครับน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงครับหรือว่าเจ้าน้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้ครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นพี่นะครับเป็นมวยขวาครับประเภทเตะต่อยแรงหมัดศอกอันตรายอาวุธหลากหลายนะครับเป็นรุ่นพี่นะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่จะดูดีกว่านะครับซ้อมที่เกียรติเพชรเป็นมวยขนจัดนะครับคู่นี้ก็สดบทเก่านะสดนี่อยู่ที่เป็กนะครับเก่าเกมกระดูกดีครับอยู่ที่ฐานะของน้องแชมป์นะครับถือว่าน่าดูมากนะครับก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เท่ากันนะครับมวยคู่นี้ก็ส่วนตัวนี้ออกชอบไปที่น้องแชมป์ลักกี้บันเทิงนะดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่านะครับฝีมือก็ดูได้เปรียบนะครับตั้งรับจับทางเตะพับเตะคานะครับหลักเหลี่ยมตัวลูกเก๋าประสบการณ์ที่จะดูดีกว่านะครับวันนี้ถ้ามาสภาพร่างกายดีๆนะผมว่าเจ้าเป็กเนี่ยไม่ได้กินง่ายๆแน่นอนตามทรงมวยแล้วนี่เจ้าเป็กนี่ต้องเป็นฝ่ายที่ต้องเปิดเกมเข้าหาครับต้องอาศัยสภาพร่างกายที่ดีกว่าบทเบียดให้ลูกพี่ยุบช็อตให้ได้นะครับวันนี้ถ้าจับวงในตีไม่ได้เนี่ยถือว่าจบเลยนะครับผมชอบน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงครับดูเก๋ากว่านะครับกระดูกมวยดีกว่านะครับอยู่ที่สภาพร่างกายอย่างเดียวครับถ้ามาสภาพร่างกายดีนี่เจ้าเป็กนี่สู้ยากเลยนะครับและเป็นมวยคนจัดด้วยนะครับดูได้เปรียบหลายอย่างนะครับส่วนตัวออกชอบน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงก่อนนะครับ และคู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับทีเดชช้างนครศรีครับพบกับเพชรสยามจอพัทยาพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับมุมแดงครับทีเดชช้างนครศรีครับหรือว่าเจ้าอำนาจเดชสิทธินายกโมดครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าเลยนะครับสำหรับอำนาจเดชนะประเภทในแข็งแรงครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มตีนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าสภาพร่างกายดีมากนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินเลยนะสำหรับธนาของทีเดชนะครับ ส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรสยามจอพัทยาครับตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับสำหรับเพชรสยามนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับประเภทซ้ายทั้งแถบอะนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าแพ้รวดเลยนะครับความมั่นอกมั่นใจนี่ถือว่าหายไปเยอะเลยนะสำหรับทางของเจ้าเพชรสยามนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มเก่านี่หายไปหมดเลยอะนะครับสามสี่ไฟหลังนี่แพ้รวดเลยนะครับยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับสำหรับทางของเพชรสยามนะครับคู่นี้ก็ซ้ายกับขวานะมวยคนละทรงคนละทางเลยนะครับฟอร์มหลังนี่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่นะครับเจ้าทีเดชนี่ก็เป็นมวยฟอร์มสดอะนะครับเป็นมวยเข่าแข็งแรงเตะขวาต่อยขวาปั้มตีนะครับทรงแข็งแข็งแรงนะครับเดินได้ห้ายกนะสภาพร่างกายนี่ดีกว่าแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าอำนาจเดชนะครับในขณะที่เพชรสยามนี่ก็ประเภทฝีมือมวยซ้ายนะครับทางมวยทรงมวยนี่ไปก่อนแน่นอนนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายนี่ดูเป็นรองนะครับก็ดีกันคนละแบบนะฝีมือนี่อยู่ที่เพชรสยามนะครับร่างกายดีร่างกายสดครับแน่นอนครับอยู่ที่เจ้าทีเดชนะครับก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เท่ากันนะครับมวยคู่นี้ก็ส่วนตัวนี่ออกชอบไปที่ทีเดชช้างนครศรีก่อนนะครับดูว่าช่วงนี้สภาพร่างกายดีกว่านะครับต้นๆเดี๋ยวจะอึดอัดหน่อยครับแต่ว่าพอท้ายๆนะโดนบทเดินเบียดเข้าไปนะครับดูว่าสภาพร่างกายความมั่นอกมั่นใจนี่จะมีมากกว่านะครับเพชรสยามนี่ช่วงหลังสภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับต้นๆนี้น่าจะออกนำไปก่อนอะนะครับแต่ว่าท้ายๆผมดูว่าน่าจะต้านไม่อยู่นะครับออกรองครับไปที่ทีเดชช้างนครศรีครับร่างกายดีกว่านะครับซ้อมไปที่สิงห์มาวินด้วยนะครับการบำรุงการฟิตซ้อมหน้าเสือในเวทีที่ช่องเจ็ดสีดีกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะเพชรสยามจอพัทยาไปได้นะครับออกชอบไปที่ลูกสดนะครับออกชอบไปที่ทีเดชช้างนครศรีนะครับ มาทวนกันอีกครั้งนึงครับคู่ที่หนึ่งครับออกชอบไปที่มินโฮโชตบางแสนครับแต่ท้ายการในระยะดีกว่านะครับเดินได้ห้ายกนะครับหน้าเสือตัวเงินดีกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะแสงทองน้อยแสงทองคาแก๊สแจ้งเกิดได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวในการออกชอบมินโฮนะครับคู่ที่สองครับชอบตะวันฉายพีเคเขาใหญ่ครับดักเตะดักแทงเตะพับเตะคานะครับจังหวะฝีมือดูจัดจ้านกว่านะครับดูว่าไม่แพ้มวยทรงนี้นะครับวันนี้จะเอาชนะรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของในการออกชอบตะวันฉายนะครับคู่ที่สามคู่รองครับชอบน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่านะครับถ้ามาสภาพร่างกายดีๆนี่เจ้าเป๊กในสู้ยากเลยนะครับชอบไปที่น้องแชมป์ลักกี้บันเทิงนะครับและคู่ที่สี่ครับคู่เอกนำรายการครับชอบทีเดชช้างนครศรีครับชั่วโมงนี้ร่างกายดีกว่านะครับซ้อมอยู่ค่ายใหญ่ครับสิงห์มาวินนะนะครับดูว่าช่วงหลังในความเชื่อถือดีกว่านะครับยังไงก็สู้แน่นอนครับวันนี้จะพลิกเอาชนะเพชรสยามจอพัทยาไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกรองครับไปที่ทีเดชช้างนครศรีนะครับ สำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับผมชอบไปที่คู่ที่หนึ่งครับชอบมินโฮโชตบางแสนครับท้ายๆการระยะดีกว่านะครับสภาพร่างกายน่าจะเริ่มเข้าที่นะครับหน้าเสือเสียงเชียร์ในเวทีดีกว่าครับวันนี้จะเอาชนะแสงทองน้อยแสงทองคาแก๊สไปได้นะครับสำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่มินโฮโชตบางแสนนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีครับประจำวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ